วันนี้วันที่ 23 ตุลานะ วันหยุด พิเศษนะ วันปิยมหาราช เราก็จะไปถวายหลวงปู่ทวดกับทีมงานสายบุญของพี่ต่ายนะ ที่วัดภูเขาทองอยุธยา ขณะนี้ก็ เป็นเวลา จะ6 โมงละ นะครับ แม่ทิพย์ก็ลงไปแตกตังค์ไปซื้อของ อันนี้ก็ฝนตกถล่มกรุงตั้งแต่เมื่อตอนกลางดึก ตอนนี้ก็เพิ่งหยุดไปนะ มาแบบชุดใหญ่นะ เดี๋ยวเราขึ้นทางด่วนยาวไปเลยหลังติด โอเค มันไม่เห็นนะตึกมันบัง เอาโล่งๆ แสงงามๆถ่ายแบงหน้าด้วยก็ได้ ไม่ค่อยเห็นบ่อยเพราะหน้าฝนมันจะไม่มีอย่างเงี้ยแต่มันจะหน้าหนาวแล้วแสงเหลืองออก เนี่ยงามเลย รถเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่6:30จะ7 โมงแล้วรถเต็มพื้นที่นะวันหยุดเนี่ย ฟ้าสวยจ้ะ ยามเช้า อันไหนยิ้มใหม่นะ ฮึใหม่ได้ฮึใหม่นะ <laughs> นั่งสบายไหมจ๊ะ นั่งชมวิวเหรอจ๊ะ นี่มองกรุงเทพแล้วนะครับ ตื่นหรือยังคะลูก ตื่นหรือยังจ๊ะ เราก็เดินทางมาถึง อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าของ เจดีย์ภูเขาทอง มาออกคนออกกำลังกายกันเต็มเลยนะ ญาติโยมยังไม่เห็นเลยนะ ยังไม่เห็นทีมงานก็ตายเลย
ยังไม่มีเบอร์พี่ต่ายอยู่แล้ว พ่อมี
บรรยากาศโดยรอบ สวนสาธารณะ เป็นไงจ๊ะน้องสดชื่นไหม อากาศดีนะ อากาศดีจริงๆเลย ที่ญาติโยมก็มากันพบมานะเนี่ย กำลังจะ8 โมงแล้ว ก็เดี๋ยวทำพิธี บวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ตอนนี้ญาติโยมก็ทำการ จุดธูปเทียนบูชาบวงสรวงขอพรท่านนะ ในเรื่องโชคลาภการงาน ไก่เยอะมากเลย
พี่จีน
นี่ปืนนะปืนยิงข้ามแม่น้ำสะโตง ด้านหลังก็เป็นเจดีย์ภูเขาทอง สาวๆเดินขึ้นไปกันแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อย องค์ใหญ่มากเลย ม้าองค์ใหญ่มาก ม้ากับ รูปท่าน
ถอดรองเท้าหน่อยดีกว่าพ่อขึ้นข้างบนแล้ว
เขาให้ถอดเหรอ
ก็น่าจะ สำรวม
กินได้เลยใช่ไหมคะ กินได้เลยอธิษฐานเอาเมื่อกี้เนี่ยจริงๆเอามาแจกทีแรกแต่ว่าหลานเอามาถวายเขาไม่รู้ นักเรียนไม่มารอบเช้านักเรียนมาไม่ทัน
หมายถึงว่าเจอกันข้างในเลยใช่ไหมคะ ตาม เกาะเป็นเห็บ
ก็ทำการบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปถวายพระกันต่อที่เจดีย์ภูเขาวัดเจดีย์ภูเขาทอง
ช่วงนี้มีคนสนใจเลยนะ
รถพระได้ไหม
กระบะไปเลย ยกกระบะไปเลยใส่รถกระบะไปเลย ขึ้นไปนู่นเลยเหรอนี่ไงลูกมีบันได เดี๋ยว9 โมงมาเจอกันตรงนี้
สวยงามมากเลย นี่คือบริเวณของวัดเจดีย์ภูเขาทองนะ
อุ้ยเอาล่มเถอะ
ทิป มีเวลาแค่15 นาทีเร็วๆ เดี๋ยวค่อยลงมาดูจีนเขาจะถวายพระ นี่เรากำลังจะเดินไปขึ้นเจดีย์ภูเขาทองกันนะครับ อะไรโบกไม้โบกมือทำไม ประวัติคร่าวๆของเจดีย์เนี่ยนะ พระเจ้าแห่งกรุงหงสาวเนี่ย สมัยที่มาตีเมืองยึดเมืองอยุธยาเนี่ย ท่านได้ก่อสร้างฐานไว้เนี่ยเป็นแบบมอญนะ ตั้งได้แค่ฐานนะแต่แล้วก็ต้องกลับพม่า สมเด็จพระนเรศวรท่านก็มาสร้างเจดีย์ข้างบนที่เป็นทรงแบบไทยนี่ ที่จะผสมมอญกับไทยนะ
เดินไหว
เด็กๆนะหมูหมูนะ ใช่ไหมหนู สบายมาก โอ้ย แต่คนนั้นนะหอบแล้วนะ คนกลางนะหอบแล้ว เฮ้ยชันเหมือนกันนะเนี่ย บันไดชันนะ
ไปขึ้นเขาได้เหรอ
นี่เรามองไปข้างล่างนะ นู่นเราขึ้นมาจากนู่นนะ โอเค แสงแดดนะครับ
เจดีย์ปรักหักพังสวยดี
โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้
อย่าบนอย่าบน
โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โห นับมากี่ขั้นเนี่ย เฮ้ยหอบเหมือนกันเนี่ยเอาเป็นเล่นไหมเนี่ย วัยรุ่นยังหอบอ่ะ เฮ้ย โอ้ เป็นไงสำเร็จแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ อ๋อพี่นับ82นะ โอ้โห ชันนะ เอาเรื่องเลย เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย โอ้ โห โอ้ สู่ความเวิ้งว้าง
ขึ้นมาแต่ละคน กันทุกคน โอ้ยโอ้ยดูเมฆดูเมฆลอยดูเมฆลอยจ้า
จะขึ้นลงด้วยเหรอ
เดี๋ยวเวลาลงไม่ต้องเดินทำไมอะคะ
ไหลลงไป
เราบันไดลงไป
กิ้งลงไปเอ้ยทำเหมือนลิงไอ้นี่เลยนะ
พอเรียบร้อยได้
ครับ เออทำเป็นหมีกันไหม
ไม่ใช่ที่ Very good วิวด้านบนเราก็จะเห็นทั่วเลยนะ เออ
นะคะ
โน่นเราเดินไปอย่างข้างล่างโน่น เดี๋ยวเข้าไปไหว้กันไป
หลังพระนเรศ
โอ้
สวยอะ
โอ้โห โหมองให้เสียวเลยนะ
ใช่
โอ้โห
ชันน่ะ โอ้อ่ะครบสี่ด้านแล้วโอ้ฝั่งนี้น้ำเยอะอะ หมดเลย มาก็หลายครั้งแต่ไม่เคยขึ้น
นี่ยังดีดีกว่าที่วัดอะไรที่กรุงเทพอะเจดีย์ขาวอะ อันนั้นต้องคานเข้า เรากำลังจะเข้าไป วัดอะไรตรงสะพานพุทธเนี่ยอันนั้นต้องคานเลยนะ
อุ้ยห้ามอ้วนเลยนะเนี่ย
อ้วนแล้วเข้าไม่ได้ เอาเบาๆเบาๆลูก
โอ้ เอาเลย ดอกไม้บูชา
เอา อีก เอาเลย ได้ข้างบน เดี๋ยว
อืม
แม่ขายแล้ว จ้ะ เดี๋ยวโอ้ยดี โอ้ย
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้ย
หนึ่ง
วิหารแกลบนี่คือวิหารแกลบนะจีน โอ้เก่ามากเลย โอ้ วิหารแกลบ เก่ามากเลย
มุ้ยมุ้ย เฮ้ยเก็บให้มุ้ยด้วยมุ้ยเอากี่ชามไอ้องุ่น7ชามนะของมุ้ยอ่ะ ในแต่ละปีนะคะพวกเราได้ทำอีกนะคะอาทิเช่น
ไอ้เธอมันคือนางแมว
เฮ้ยพี่จีนยืมกล้องพ่อถ่ายหน่อยเร็ว
นี่
เอาเร็วเร็วเร็วพ่อเอาใช้กล้องหนู
ไม่เอา
เร็วเร็วจะได้เปรียบ
จีนก็ถ่ายไปสิ กล้องเธอดีกว่าพ่ออีก ของเธอกด portrait สิ portrait มันจะสวย
นางแมว
portrait น่ะสวยเลยให้แม่จับดี
ไหนอ่ะ
portrait น่ะเออซ้ายสุดนะ
เนี่ยเหรอ
อันนี้เป็นชุดพานของขมากรรมนะ
ก็แมววัดไงไม่เคยมีใครเล่นด้วย
เราจะต้องรอบบทนะโมโพธิสัตว์โตอาคันติมายะ
อ๋อเอาเก็บไปก่อนจิ๊บ
ว่า
ไม่เป็นไรนี่ไงนี่ไง
บารมีหลวงปู่
ตอนเวียน
ส่วนด้านล่างก็คือเป็นของ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่เดินแล้วเหรอเปลี่ยนเหรอ
เสร็จแล้วก็นำพาน ของเข้ามาไปวางไว้ตรงหน้าโต๊ะหมู่บูชาองค์พระนะ
ไม่เรามีรถให้เรามีรถให้ค่ะไปจองตำแหน่งได้เลยจะนั่งตรงไหน
กันติมายะ
ต่อไปก็เป็นการ
ภควานะโมโพธิสัตว์
แห่เวียนรอบนะจะถวายหลวงปู่ทวด
ภควา นะโมโพธิสัตโตอัปปันติมายะอิติภควา
ตอนนี้ก็ทำการสวด
นะโมโพธิสัตโตอัปปันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอัปปันติมายะอิติภควาสัตโตอัปปันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอัปปันติมายะอิติภควา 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 นะ
โป่งนะโป่ง แป๊บนึงแป๊บนึงติดรถติด เอาแป๊บ มึงไปคนวาง ทำบุญเสร็จแล้วก็กินข้าวกันอร่อยมากเลยนะ กะเพรา ข้าวมันไก่แม่ทิพย์เฮ้ยอะไรอะจะเล่นซุปอ่ะ ยังมีความพยายามนะ เจน ญาติโยมก็ทำอาหารกันกินอาหารกัน พุทธไสยญาติวัดพนมยงค์ เราเดินมาถึงทางมาถึงวัดพนมยงค์แล้วนะ เราก็จะมาห่มผ้าพระพุทธไสยญาติ
อ่ะ สุจ้า พี่จีนวางเลยวางตรงกลางเลย
ไปเดินมาถวาย
สี่อันลูกเขียนไปสี่ใบ แม็กก็มีมาไม่รู้ยายพกแม็กมาด้วย
จีน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เขียนชื่อนามสกุล เดี๋ยวพอแจกได้กระดาษเสร็จแล้วเขียนชื่อไว้
เดี๋ยวก็ห่มจีวรให้พระนอนแล้วนะ พระปางไสยญาติ
เขียนชื่อให้เราด้วย
นี่ไงทิพย์
อ๋อไม่ตะเกียชื่อทิพย์ให้พี่
เดี๋ยวสิ
ห่มพระไสยญาติเสร็จแล้วเราก็จะตีรถกลับแล้วนะ และซื้อโรตีสายไหมอยุธยาหน่อย RBD แน่ เจ้าดังนะคนซื้อกันเต็มเลย ยังเราเพิ่งกินครั้งแรกเดี๋ยวลองดูอร่อยไหมนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะตีรถเข้ากรุงเทพกันเลยพี่จีนเขาคิดถึงบ้านมาแล้วเดินมาแล้วเจ๊เดินมาแล้วเฮ้ยระวังรถนะเว้ย <laughs> เฮ้ยจิโกจิโกเดินมาแล้วเอ้ยอะไรนะโวยโวยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดินมาแล้วก็โวยโวยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เราก็ลากันไปแค่นี้นะครับ โวยอะไรอ่ะ